ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ RYU ห้า จี นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม EAFC ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นกิจกรรมวันแรกนั่นเองนะครับที่ให้สุ่มนักเตะนะครับ Team of the Year นะครับ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ นะครับมาดูกันนะฮะโอกาส สาม ครั้งของเราเนี่ยนะครับจะได้ตัวดีหรือเปล่านะไม่เสียเวลาเลยมาดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะองลงหรือว่าเราจะได้กินเกลือนะกินแกบกันในวันนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่นักเตะ เก้าสิบ ที่ผมมีอยู่โอบอกเลยว่ากระตุนได้พอสมควรนะครับสำหรับ สาม วันนั่นเองนะครับผมเนาะวันละวันละ สาม ครั้งอ่ะจัดไปก่อนเลยนะครับผมผมเอาตัวตึงก่อนเลยอ่ะวิลเลียมขอโชคหน่อยเพื่อนนะวิลเลียมขอโชคหน่อยนะครับวิลเลียมขอโชคหน่อยจัดไปอย่าให้เสียอย่าให้ถามอย่าให้เสิร์ฟมาไปต้อง warp แล้วโอ้โหคูโบอือหือคูโบคูโบไม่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  work เท่าไหร่ไม่ work เท่าไหร่ใจผมเนี่ยอยากได้เอ่อพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเก้าสี่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนอะไรอย่างเงี้ยเออแบบตึงๆหน่อยได้ไหมอ่ะแต่คูโบก็จัดไปนะก็ก็ถือว่าราคาก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันต่อโอ้โหวิลเลียมน้องแบบคือน้องแบบไม่ไหวไม่ work ไม่ work เอามาตินโอดิงการ์ดไปจัดไปมามาตินโอดิงการ์ดให้โชคไหมเพื่อนขอโชคหน่อยนะเพื่อนนะอืมโอ้โหมาอีกแล้วคูโบสุดท้ายละมาขอตัวเฮงๆหน่อยนี่เลยจากนาโปลีของเราโอ้โหอ้าวไม่ครบไม่ครบอยู่ไปสุดสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจัดไปกิจกรรมวันแรกเฮงๆดีวะเอาคูโบมาไม่ได้นะเพื่อนโอ้โหอังกฤษเทนอเล็กซานเดอร์อาโนไม่ใช่อ้าวไอคอนโอ้โหแคมเบลโอ้โหหวาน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 แคมเบลหวานหวานเลยหวานหวานเลยนะครับนี่เลยครับจัดไปเลยโอ้โหแคมเบลโซแคมเบลนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วมาดูอีกทีนะครับว่ากิจกรรมดีๆเราจะเกลือหรือว่าเราจะได้การ์ดดีๆสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม